น้ยแต่ผู้นี้นตีโอ้คือเป็นแค่นี้อันนี้หัวพ่นไปบัดเลยเพราะอันนี้เป็นแค่เด็อันนี้เออพี่น้องเหรอเน,นาะมึงกูอันหัวพ่นมันแบบว้ายพี่น้องเหรอเนาะหาวนอนบ่นฮะอ่า ตัวเครื่องหัวหันไปเลยได้พี่น้อง,งเห็นเนาะเมนโบโบก้าจับได้บอรีกันเลยใช่ใช่เปิดให้ดูล่ะเออโบฮากิดขอโทษได้ขออนุญาตเด้ออืม,อมไปพี่นงค์ไอเปิดคลิปมา บัานี่บารีมาอยู่บ้านบ้านยังก็หละกตาแฮออลินข่อยกับไปน้ำยูเอ้อโดยเดินทางมาก็บอตูนสองคนคือเก้าพี่น้องเลยเนาะโดย,โดยบุกปลาพาโดนมากนะมาครั้งแรกพอดีเนาะพี่น้องนะสิพาเห็นในแวนื่องคลิปบาบุญสละวันน้ำบ่อจันทร์อะพี่น้องเพิ่นกะทรงความคิดเห็นมาบอกให้บารีขึ้นเนือกับไปเยี่ยมทาง ลานน้องเช้เลยเนาะวระสันพอดีเพิ่นเป็นเฟดเนาะลูกเฟดวระสันกันลานเจ้าคือกันเนาะล่ะเนาะพอดีให้น้นองน้องวายน้องใบน่องใบก็บได้ <c oughs> ให้น้องบายเป็นผ้ามาพี่น้องไหนน้องบายที่บริยาข่าวของไปมอบกินนี้มันก็โปรดรีกันปันใดเพิ่นมากกับน้องเพิ่นสองคนวระสนันเพิ่นก็จะมาเยี่ยมลานเลยวระสันเนาะไปะเดี๋ยวข้าไปเบิ้งน้ำกันเด้ประตูเด้อเออเดียดยด๋วยวเข้าไปเบิ้งเพิ่นก่อน มันเป็นเนื้ใดประมาณใดนี่เนาะคือว่าคนหนึ่งบดสมบูรณ์คนหนึ่งสมบูรณ์ว่าัไงเป็นลูกแฝดเนาะพี่น้องเนาะนเออเออผู้ดใดยเมย์พันนะนสบายดีเออเอาคือเออ,เอ,อได้เมื่อคืนนี่บ่กนะเมื่อวานบ่นได้เมื่อเื้านอ่เจ้าก็แข่งแห้งอยู่ดิฉันนาะ อย่างลูกหาลานหมอแม่เท่าโอแม่เท่าบอไม่ดูไม่เม่เหม่เหม่เหมยู่บนไฟนั้นเจ้าบอกว่าแม่เหรอแม่ไม่เลยว่า้ยเดี๋ยวเบลคือคือแข็งแห้งได้ขนาดนี้แล้วแม่ตู้อันนี้แม่ตู้มาเมื่อใดเน่ยนะเจ้ามาเมื่อนี้่มาเช้านี่เลยแพนมาส่งเอาเราจั๊กไปเอาอ่า เอาเราจักไปอุ้มเอามาสิเลยบอสเปลี่นอุออ้ม,ไ,มได้เป็นนีลโอเคเลยเพื่อนเพื่อนมาหนีคนนึงอาหนีคันนึงผู้เ <c oughs> ดียวออคนละข้างสิเลยอเสองคนอ,คอืมสรุปจักไปพี่น้องนี่เนาะอันนี้กันไรเห็ดยังแส่อันนี้เจ้าต้นไม้โอ้โบตมินหมอกำมหมอยังบ่ ป้าพาให้ขึ้นบ้างนี่ขออนุญาตขึ้นเพื่อนเนี่เด้อขึ้นไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานนี่เป็นอะไรพี่น้องเอ๋เนาะทิ่จะมาอย่างมันโบกัสโบกแต่ย่านแท้คือดุแท้อืออือวายใช่เออใช่ขออนุญาตเด้ออืมอือเอาขึ้นมืดแทะนี่เนาะโวยไฟพอนาง เปううิดไฟแหมดรู้หอือ well. ือมเปิดไฟให้นีุ่๊อุ้ยเกรกเท่าเก้าวันแล้อืมคุณนี่ผู้ใด้ชานี่มากทีนังมานางต้องกันพี่อืออืออืออว้ายเอ๊ เออเปูนินะน่งบ่เลือผู้ชายนี่ผู้ชายบ่ละเจ้าเป็นเอื้ยบ่บ<อ>ผู้นี่ปกติอยู่อันนี้เนะาะอ,อือแต่ผู้นี่ตีโอ้คือเป็นนี่นี่นี้หัวเพ่นไปบัดเลยบ่อันนี้นปนเ,นนเป็นนอันี้ เออพี่น,อน,น้องนี่เนาะฮงกว่าอันหัวเพิ่นมันแบบว้ายพี่น้องเนาะอหาวนอนบ่น,น่ะตัวเครื่องหัวหันไปเลยเด้พี่น้องนี่เนาะแม่นบ่บ่กล้าจับได้บ่รีก,ก็ได้อันิงบัดเนาะ เอาผู้ชายบอกกินบอกกินนี่โอ้ยลงแล้วบุรี่ก็ได้ก็คือเป็ี่ยนนี่อันนี้พี่ยองนเนาะโอ้ยอา่าผูนี่ผัดปล่อยเจบดีอันนี้เนาะเออเออเนวัฒนาคงเอ้ยอยู่คนเดียวเรียงหลานแบบนี้มีหลานแบบนี้มานั่งมานั่งพี่ด้วยเมย์เ,เมยมนานั่งน้ำผึ้นี่รบกวนเออคือเปลี่ยนนนี่ เคยเคยเห็นอยู่บ่เค<อ>ยเห็นจกเคือ่อเนาะเฮากะเนาะน้นเฮาว่าวัฒน้าคงเอ,อ้ยว่าปาก,ก็ได้ล้านได้แบบนี้สลาดแต่คนหากรได้ผู้เดียวนี่พ่อรู้ว่าจะได้อืออืออือที่น้องอันลูกของลูกสาวเจ้าเนาะแม่เราว่ะลูกไผอ๋อลูกสะไพรอ่ลาออออลูกของลูกชายเนาะลูกชายเออเออพี่น้องเอ้ หากได้ลานพู้เดียวจะเป็นเป็นไม่ช้าอันทีไแต่ซองซอ,องใครครับปูกันดิเนี่ยแค่แน่ให้คนุนแบบนั้นคนนี้แบบชมบูนจ็บดีอันนี้นเนาะแต่ว่าท่างแขงขาเพราะใน,นชมบูนอยู่บ่เป็นแต่ตหัวนี่บ่เม้นบ่ละมันะซอมีนมชะมองเลยบ่มัชะมองบ่มีเลยอยันนี้เนาะ หก็่าม,ามีนแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่วาชวนลุมนี่ชมบูรบัสยูบอม่ได้ชมบูรแบบนี่นะเลยอ๋อบอทางแข่งนี่นะบ่มันก็นยังคลายอยู่มันเป็นแข่งเป็นขายอยูุดีมันบริขาดคือมันบริเป็นคือชมบรูรณ์ไ,ได้ดูเฮ้ยดูอืม โอ้เอาไว้ยัวะท่านหมอว่าอย่าเอาไว้เด้อมันป้ายมือได้พังมือนั้นจองพังมันอยู่แบบนี้เลี้ยงมันเอาไว้ท่านหมาบ่รอดบ่รอดสิมมีสมองเนาะโอ้ยกระบดไปหล่ายสี่เลี้ยงแล้วก็ลำบากแล้วแต่เป็นแบบนี้พอท่านหมอเพิ่นมาพิ่อทำบ่ได้บ่ท่านหมอ ัวพได้ติมาบ่ไปชมรมร่าบ <'ve been there> ่รดกเป็นเบนี้แล้ไปหัหมอจะโปนอีกหมนจะโปนเพราะว่ามันบวมมันบ่มีสมองเลยเนาะโอ้ยเศร้าใจเลยเป็นนั่นนี่เงียบเงียใ่นมนั่นแหละบาุญนชื่อแต่มวานนี่หาทรแไปไปหาไปแล้วบาบุญเน้อว่านอกหอแจ้นะ เราไปฮับหมอมอบบุญร้วยเมื่อหมอมื่งอื่นกอนมาให้เมื่อกับบุญอยากเมื่อบ้านบบุญว่าขอโทษด้วยหาเมื่อบ้านนั่นมือนเอ้ยบุญพลผลเมื่อแต่ว่านี้เอ่าบุญก็บบูชาแล่วผัดคว่ามาเมื่อวานนี่มาบุชาอาจารย์กับชิมาสรงอยู่เห็นแต่ว่าท่านหมอม่นบุท่านให้ไหมเนาะมันก็เลยเป็นอันเล่าเองก็เอารถจักรแป๊วอันไปฮับหมาเม่อุมมาคนละข้าง เออปอใช่เมย์พัดูใช่สนะใช่เบิ่งกูพ่นบอกเออใช่เขาเบิ้งได้อยู่บอพันเห็นยังอยู่มีนีบอกวเอ้เออเอใช่ใช่เปิดให้ดูล่ะเออ บ่เฮากัขอโทษเด้ขออนุญาตเด้ออืมอืมอๆมกินน้ำอันนี้อย tamam. ู่สบายดีวายขอโทษขอโทษได้อขอโทษหลายๆเอ๊ะๆๆพี่น้องเลยเอ๋เอ๋เอ๋นี้บ่น้องน้องเฉลยน่ะเฮานี่น่ะอ๋อเจ้านี่บ่ออ๋อผู้นี้เป็นลูกในน้ำลูกไผ่ชื่อนี่เนาะโดยๆอือ พี่นงค์ทั้งมีเป็นพี่อยู่อยู่กรรมพี่น้องเนาะกินน้ำกินน้ำฮอดมาสั่นเอออ่าออออเออบกวนเพล่ะบกวนเพล่ะเนาะเพิ่นอันนี้เพิ่นเปิดเสื้อผ้ามาเลยบอกฉันหน่อยอยู่กรรมพี่จะเก่ากันเลยบอกเปิดไปเลยบ่อเออปิดปิดเนาะพยายารบกวนแล้วเออ โอ้ทั้งทั้งเมพี่บอนเอื่อยชาเซ่นะเป็นเอื่อยบอนหรือเป็นน้องเออืยเป็นพวกเลยอันนี้อืม่คอยกะเมนบอกขอโทษด้วยโอ้เอ่ะออเออผูนี่แล้วก็เมพูนี่แล้วก็น้องเซ่เออผัวเจ้าได้ชนะผัวเจียรแหละหาเลี้ยงลูกหาที่ที่ปีนี่ตายนี่พูนี่แห้ง้อยนี่ พูนีกัมเมนอีละพูได้ลูกจ้านี่พูนี่พี่มาตะกูตะกูตะกูเอานึ่พูนันเมนบอกมนคืออายแต่แหววายล่ะพี่ม่นาพี่เอ้ใช่ไหมพี่ชายพี่เลอผู้งามกระโดดพี่ชายอยู่เหนือลูกเขานี่พูนีกัมเมนพูนี ผู้กลางผู้ที่สมผู้กกน่นเป็นพ่อผู้นี้เห็น่ผู้กงนได้ที่หนึ่งที่หนึ่งเอาพ่อแล้วที่สองที่สองพ่อผู้นี้ผู้ที่สามผู้นี้ผู้ที่สี่ผู้นี้ที่ห้าเอาผู้นี้ที่สี่ผนี้ลูกละไม่จะเ่าเปาเพ่อให้พอเพ่อ้พอเป็นไรบ้าบ่แรงจ่อ แต่ดองแต่ดองอันนี้อเ,อเอาเอาบ้านเดียวกันนี่แล้วมี <ใน S 1> บ้านเดียวกันนี่ใกล้ดิมาเลเจตมาออเพิ่นมาเยี่ยมมาเยีย่ยมลูกแล้วโคตรธรรมชาติบริพาธรรมชาติหอมชธรรมชาติบริาพา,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 ราตัดเนาะอ,อืออือพี่น้องอยโอ้ยกระบาดแต่พิน่นนี่แหละนี่ เปละประหลาดเนาะบบเคยเห็นในหมู่บ้านบนเคยเห็นจากที่ว่าเขาะวัฒนาเขาเอื่อยวัยยุคปรเดียวเลี้ยงลูกเดี๋ยวัดนะแม่อยากได้เมียเอาแต่ลูกให้ลูกเอาเมียแต่งให้ให้ลูกบัดได้ลาดแบบนี้วัฒนาเขาเอื่อยให้แจ้าตัวเดียวคนเดียวแน่ชีพีแหละชีปีนี่แหละเลี้ยงลูกเดียงอืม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 ถ้าสางเป็นแท้เพี่น้องเนาะ ล้านไ,ได้ล้านคนเลขช่ำเนาะคนเลขได้หนิเนาะได้ล้านคนเลขผลเป็นน่นี่พี่น้องไปพี่น้องพอดีพิ่นเปิดเพลงหน่อยนึงเนาะสัญญาณก็บ่ค่อยมีอยู่นี่ก็ได้พี่น้องนี่เนาะจักจักหลังคาเมนในบ้านนี่ขามาเบ่จักเฮือนจักเฮือนนำบ้านมู่บ้านนี่มีเฮือนจักหลังเมน ทับจันจจาสามสบหาโอ้อ่ออ่เป็นยังไงเนาะอืสื่อนได้จ๊กสื่อรือบตั้งสื่อรอบยังก็มาเนี่ยนี่ก็ดยได้ได้สื่อได้เดือนเนืองชองเดือนครับได้เดือนเนงชองเดือนคุณบอโอก็เดี๋ยวยันว่าตั้งสื่อเลย อืได้ตังคืออผู้นี้นั่นลูกล้าเจ้าบอกเออลูกล้า่อจากผู้นี้ผู้นั้นชื่อนั่นได้ไหนล่ะเอ็มฮะคือเอ็มชื่อนางเอ็มผู้นี้ชื่อยังแตงนางแตงไพ่เข่าของเฮียนไพ่เข่าเฮียนอยู่ไม่นี้ันเชาพอไพ่เข่าเจ้ากระเข่าบอกออกแม่อรันออกแา่อรันถูกยากนี่ก็ห้เฮ็ดเลียกสวยเฮา เฮ็ดให้บ่อเจ้านะเป็นให้อันนี้บ่เข้าทำนี้เละเข้าเบิรเบิทอรนี่บ่อใช่เนาะเจ้ากันตีโอ้อืออือหกคนเนี่ยลูกเอ้ยลูกหกคนไปพูดเอาบดได้คำนี้อืออือเพื่อนน้อเพื่อนซานเราก็เป็นเพื่อนเนาะเพื่อนใหม่พออยู่อยู่พี่น้องแต่ว่า หน้าต่างหน้าแต่งม,ม,มันบ่ค่อยสมบูรณ์เนาะยังบ่ท่านมีเงินบใ่ใช่บ่มม่ตอนนั้นฝาเอาสังกะสีตอกอายุอะนะไม่แป้นบ่พ่อพ่ออันเล่เฮือ่นเนี่ยก็ผัวหาตายท่านได้ยูพ่อไงก็เป็นแมกไม้เจ้า<อ>น,น่ะเนาะเป็นแมกไม้ตอเช่เป็นตัดเป็นแม่ห้างนะ อนี่เป็นแมกกะไม้พุเต้แม่ผู้นี้เลยสมบูรณ์แน่บอกมีสามคนนี่บอกพี่น้องเจ้าน่ะมีแต่ผู้หญิงผู้ชายได้ฉันนะอุ้ยผู้ชายผู้นึ่งเราเป็นเป็นยังเ่ยยานคนคนยานคนอยู่คนเดียวออผู้นี้เป็นคือคนไทยคนยงไปทยนอันนี้เนาะคือหน้าตาผู้งามเจบดีอยู่นี่นอ เออเออเออเป็น้องไอมันเรียนจบมัธีหรอว่มันเรีนพวกละอันจบมัธมมัธามห่าวสุดเ่อนแค่แม่แน่นุ่กเอ้ยเาแคผตเดียวใหญ่ไปแล้วเห็นไหมแม่นั้นชื่อนี่ใดก็อเมรีนะอาเบียดอาเบียดอาเบียตจักจกจปีแล้วสามบบชื่อประมาณหนบอกประมาณเอาน่ อายุ30ขวบแม่หน้าตายคนหลักจะปีเลยจะโมหลูกจะปีบมแต่ว่าเจ้านี่แจ็คเนาะคืออีลาเนี่ยแจ็คปีใช่อ่านมโหอีกแล้วได้1บจอจอมอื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 มนะกบะ่น้นี่นี่ชือพ่ออันนี้ป่ะเมนป่ตามห้าเบิ้งนี่เอ้บอกกัน พี่น้องเห็นเนาะกระบาดลีตจนแล้วพวกนี้แหละนี่พี่น้องเห็นอะไรที่ได้นี่น้องบุเคยเห็นจักเตอร์แตกประหลาดเฮงอันบ่มีสมองเลยสมองไปหมดเลยพวกนี้แบบจบดีไปลุยอยู่ เปิดทางหมู่บ้านบบเคยเห็นบอลี่เองกับโบเคยเห็นนักเทือ,อกเห็นน,นี่พี่น้องเนาะบบเคยเห็นอากเกซิห็นแล้วนี่แหละกับบิทบดทอบโบดี่ก็ได้ยื่อพนยังชนมีภาษนเป็นผู้ชายเนาะผู้ชายบัิดสองปลาเป็ดชายขันเจ้าจีซื้อให้น้องเจ้าจีซื้อวะนี่อะไรเจ้าตั้งไวนะ้แล้วเนาะมีซื้อน้องหรอือบ่ พ่อแม่ตั้งซื้อเองบอกคันชมุมพ์มาหายจะตั้งอันถ้าจะตั้งซื้อนั่ยเลยจต่ตั้งซื้อแต่เก่าพันพ่อแม่พันตั้งเองบอกพอแม่ตั้งอ,อ,อืมอืมเป็นยังไงดินเฮือนซ่านแม่ก็เป็นของของแม่เองดินแม่เองเนาะให้กีอยู่มิปใส่ซิปายชอบบอกให้แล้วกันเลยเป,เป็นยังไงแปดแปดชอบบอก กุ k umb, k umb ้มกมอยู่บ euh. ่บุกุ้มเลยหอเดือนไหข่าเนี่ยมันกุ้มหอเดือนไหนบุกหอเดือนมแลลายคนหอเดือนน่อูอดอหอออี่น้องนอระบาดไปนะน้องนะ ให้ล้างจานให้ล้างจานเลยนมหันน่มหันท่าว่ามันหึงแล้วกันล่ากทีมโชคไม่เด้อเพราะว่าป้าไว้นี่มันกิดบริษณุเมย์บ่นมชงป้าต้องป้าไว้ดนเด้อประมาณสองหรือสามชั่วโมงนี่บ่เททีมแหละโชคไม่เด้มันจี๊ด อ๋อๆชงแต่ทิมไม่ใบมีแต่เฮากะมาเยี่ยมมายามได้ไหมเด้อมัอนี่เด้อเล่าเฮากะบโบโบมิยังมาฝากอ่ามีแต่เข้าเจาเงินนี่แล้วให้เด้ออ่าสองเซนพี่น้องให้ผูกเขียนล้านนะสั้นเนาะเออนี่เด้อให้ล้านคนละใบแบบนี้เด้อล่ะเด้อไอเอาให้เด้อ อ่ใไอเพิ่นคนระบายหูหับซาบน้ำกันเอ้าไม่ยากเก็บไว้ก็ได้เอ้าเก็บไว้เด้ออ่าเห็นอะไรเฮ้ยกระบะเพิ่นลูกแฝดสองคนอัศดรแปลกประหลาดที่ชุดในบ้านเลยบ่เคยเห็นจ้าเือเห็นอะไรเนาะบอสมบูรณ์อ้าเออแบบว่าห่า มีลูกอันรีมีลูกอาภายปฏิดได้ได้ล้านผู้หนุ่มผู้สมบูรณ์ผู้หนุ่มเป็นได้สมบูรณ์ครัอผมเพาะแผลน้ำตอนตอนพ้นบทท่านคลอดกัดจักอยู่ว่า,วาเป็นได้ได้ลูกแฝดในหันเดือนหาเฮาเอืเอ้อยผ่านไป<า>โกไปล้านไปลูกอภัยลูกอ่ะกับไปไปจองนเนี่ยไปโกอยู่เวียดเขาจักอยู่ว่า,วามีเป็นแฝด สองคนมันว่ามันมีสมองมันผู้หนึ่งเออแม่นอิลีอ๋อมากะแม่นอิลีเออรูปโอเครูปเลยชวนถายอือพูว่าเลยว่ามันมีสมองมันมีสมองมันว่ามันมันเดียวหันผู้เรื่องหันมีชุบชุบบ่ญเปะเลยเนาะบริภาษเลยเนาะเสด็งเสดงวะมึงเด็ดแฮะมันเป็นเปรี้ยโกนเวียด ไปครัไปป้าเลยเดอ้อบันนี้เดอ้ออยู่ดีมีเฮงเดอเอ้อเงินน่ะแก่กเก็บไว้ซื้อนมที่ยังให้ลูกให้หลานหน่อแล้วเดอเอ้อไปป้าก่อนพี่นออ้องครับไปวิวไปงานทั้งอื่นโตพี่น้องเนาะอืออืออือโอ้ยน,น้องเดอเอ้อดดอ่าไปในตลาดเด้อเนาะอ่าชีพอนี่ใดสืใชัคำใ,ใดบรีก็ได้ ออนี่หมดปลุยอยู่อ้านี่ผัดมีสมอง่มจนฟองแล้วจ้ะอืมปลไม่เหานี่แปลดไม่ให้เนี่ยโอยปลุไม่ให้ข้างในปนนั่นหรอกโอเคไปๆไปๆล้เด้อด้เ็นเราเห็นเนาะโดยโดเมื่อปลาก่อนอืม ไปไปอิล่าเมื่อน้ำเลยเนาะเออพี่นงังไหมเนาะวิเวนต์อีเวนต์พี่นงคงอยู่ในภูเขาเลยที่ทางเราเคลื่อนชานกันเลยอ่าเป็นบริเวณภูเขารอบๆพี่นงคงเนาะอ่าอ่าอ่าอิล่าเพิ่นพามาวัวสันแต่ชิเมือะซงอีหล่าเพิ่นพี่นงคงเห็ไหเนาะไปพี่นงคงบอลลี่ขอโตจบคลิปปิดคลิปเนาะลาพี่แล้วเอาไว้เพียงซัมมี่ก่อนมีแต่ โอ้ยพี่น้องเนาะพี่น้องพอมีวิธีรักษาหรือว่าน่าใดอยู่บ่พี่น้องแบบนี้จักชิวานน่าใดเนาะรักษาหน่าใดแบบใดนี่ย,บบยากเลยมันบมมีสมองนี่เนาะปลาตูนมันบมมีสมองแล้วมันหเห่าเห็ดยังกี่ไรเป็นคนมันก็อยู่น้ำสมองเลยที่โอ้มีแต่เพิ่นว่าแต่ว่าไปเมือ่อใดเลยไปฟังมาสักแต่เราโมยูเมื่อใดเห็นะ ป้ายอยู่ดีมีแห้งบรตูบุจักในชีวะชีวะบริสกับป้าป้าสบายดีนะเออไปผู้ได้มานดำกินนี่มวนผู้นี่เนาะเพิ้ลมากกับมากขึ้นเป็นเดือนไหนเอออ๋อเพิ่นไปลินบ่ต่างต่างมาโชคเน่วันนีเออเคโอเคสนะป้ายอยู่ดีมีแห้งโชคมาร่ำรวยพี่น้องฝากพี่ผักน้องแน่วาชิเนาะเห็ดนอะไรแบบไรบปจักเนี่ยชีวา,วาบรลกบปาปาปาสกัน,มมนเลนเนย,ลเ,เ,ยเห็อลลนอนนนะไรเกิดนีได่ไปเบิดเนาะป้าป้าเราจะว่ากันโดยดย